สวัสดีครับ สาระเร็ว channel ครับ วันนี้นะครับเรามีนาฬิกา G SHOCK รุ่น dw หกพันเก้าร้อย มา ดูวิธีการตั้งเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ อ่านี่มีแค่ห้าปุ่มนะครับ ซ้ายขวาอย่างละสองแล้วก็ตรงกลางนะครับ ตรงนี้ก็คือไฟ อันดับแรกเลยเราก็กดซ้ายล่าง ให้ฟังก์ชันเข้ามาอยู่ที่หน้าจอปกติ กด adjust ด้านบนนะครับ ซ้ายบน ครั้งเดียวครับ วินาทีกระพริบ กดซ้ายล่างเพื่อเปลี่ยนโหมดนะ โอเค เราจะตั้งเป็น เที่ยงแล้วกัน กด ขวาล่างนะ เพิ่มนะครับ อันนี้ เจ็ดเก้าแปด เที่ยงครึ่งนะครับ สิบสองนะครับ เราจะดูรู้ยังไงว่าเที่ยงไม่เที่ยงดูที่ด้านหน้าครับ ตัว พี ขึ้นนี่ก็คือเที่ยงนะครับ เสร็จแล้วก็ กดซ้ายล่างครับ เปลี่ยนโหมด เปลี่ยนโหมดแล้วก็เที่ยงครึ่งกดขวาล่างเลยครับ เสร็จแล้วก็กด ซ้ายล่างอีกทีครับ เพื่อเปลี่ยนโหมด ตัวนี้เป็นปีนะครับ วันนี้เป็นปีเรากดไปเลยครับ ปีนี้ สองพันยี่สิบ นะครับ ยี่สิบ นะครับ เสร็จแล้วก็ซ้ายล่างครับ เปลี่ยนโหมด อันนี้เป็นเดือนนะครับ เดือนมีมีนา อ่า เอา เอาเมษานะครับ กด ซ้ายล่างอีกทีนะครับ เมษาก็กดขวาล่างนะครับ เพื่อเพิ่ม เอาเดือนไหนก็กดด้านล่างนะครับ เพิ่ม อ่ะ เดือนมีนาเลขสาม เสร็จแล้วก็ ซ้ายล่างอีกทีเปลี่ยนโหมดครับ วันนี้วันที่ สิบเอ็ด สิบเอ็ด เราก็ต้องกดให้มัน ขวาล่างเหมือนเดิมครับ กดไปเรื่อยๆ เสร็จนะครับ กดซ้ายล่างอีกที ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ กด adjust ครับ ซ้ายบน สำหรับ รุ่นนี้นะครับ ถ้าหากเราตั้งวันที่สัปดาห์ถูกต้องนะครับ วันนะครับ ตรงนี้ จะขึ้นให้อัตโนมัตินะครับ แล้วก็จะตรงตามวัน ที่ ปฏิทินของเราที่มีนะครับ อันนี้ต้องตั้งให้ตรงนะครับ สำหรับวันนี้สาระเร็ว channel ไปแล้วครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ